สวัสดีค่ะ เดี๋ยวครูจะมาสอนวิธีการล็อกอินเข้าสู่ระบบนะคะ ว่าเราจะเข้าไปยัง Google Site ได้ยังไงนะคะ step แรกเลยนะคะ ให้เด็กๆนะคะเข้าไปในwww.google ก่อนนะคะ พอหนูเข้ามาในหน้านี้เสร็จปั๊บนะคะ ให้หนูมาสังเกตดูตรงที่ 9 จุดมหัศจรรย์ฝั่งทางนี้เลยนะคะ คลิกไปเลย 1 ครั้งค่ะ คราวนี้ค่ะเราจะทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบนะคะ ให้หนูไปที่บัญชี Google ตรงนี้เลย ปั๊บ เสร็จปั๊บค่ะ ให้ไปที่บัญชี Google เพราะว่าเด็กๆมีบัญชีอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเราไปตรงนี้ได้เลย เราไม่ต้องไปสมัครใหม่นะคะ ทีนี้พอขึ้นหน้าแบบนี้มาเนาะ ถ้าอย่างของครูนี่คือเป็นเมลที่ครูเคยใช้ประจำ แต่ของหนูถ้าเกิดว่าหนูยังไม่เคยได้เข้าใช้อะไรเนาะ มันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ หน้าแบบนี้ให้นะคะ จากนั้นค่ะ อีเมลตรงนี้ค่ะ อีเมลตรงนี้หนูจะใช้เป็นเมลส่วนตัวก็ได้ หรือจะเป็นเมลโรงเรียนก็ได้นะคะ อย่างที่ครูบอกรอบที่แล้วตอนที่เราอยู่ที่โรงเรียนนะคะ ใครที่จำรหัสเมลส่วนตัวไม่ได้นะคะ ให้ใช้เมลโรงเรียน ทีนี้เมลโรงเรียนนามสกุลก็คือตรงนี้นะคะ นี่โดเมนของมันนะคะ จะมีชื่อว่า mtp.ac.th ข้างหน้าตรงนี้ถ้าหนูใช้เมลโรงเรียนนะคะ ถ้าหนูใช้อีเมลของโรงเรียนให้หนูใส่เลขประจำตัวนักเรียน เดี๋ยวครูพิมพ์ตรงนี้ไปให้ก่อนนะคะ ประจำตัวนักเรียน ไม่ใช่ให้หนูพิมพ์แบบนี้เหมือนครูนะคะ ให้หนูใส่เลขประจำตัวนักเรียนเข้าไปนะคะ แล้วตามด้วย @mtp.ac.th นะคะ เลขประจำตัวนักเรียนแล้วตามด้วย @mtp.ac.th นะคะ ใส่ไปให้เรียบร้อยเสร็จปั๊บ พอหนูใส่เสร็จเรียบร้อยนะคะ อย่างของครูนี้เป็นชื่อนี้ เสร็จแล้วก็ใส่ถัดไปค่ะ พอถัดไปให้หนูนะคะ ใส่รหัสผ่าน รหัสผ่านที่ครูไว้ให้ไว้เบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวครูจะ แจ้งในไลน์กลุ่มก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าครูจะไม่อัดคลิปไว้ เดี๋ยวจะรั่วไหลนะคะทีนี้หนูก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปเนาะ พอใส่รหัสผ่านเสร็จปั๊บนะคะ ก็ไปเหมือนเดิมค่ะ กดถัดไปเลย ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบก่อน พอเราล็อกอินเข้าสู่ระบบได้แล้วนะคะ มันจะมาที่หน้านี้ และก็สังเกตตรงด้านนี้ค่ะ มันก็จะปรากฏรูปของเราขึ้น เสร็จแล้วเราจะไปที่ไซต์ไปอย่างไร มี 2 วิธีนะคะสำหรับครูนะคะ มี 2 วิธี วิธีแรกเอาวิธีง่ายๆก่อน ไปที่ 9 จุดมหัศจรรย์ จากนั้นค่ะให้หนูสังเกตดูนะคะ ตรงคำว่าไซต์นะคะ หนูเลื่อนหาดูมันมีไหมเนาะ คำว่าไซต์มีไหมเนาะ มีไหมเนาะ ถ้ามีหนูคลิกเข้าไปได้เลย ปั๊บ แบบนี้ มันจะวิ่งมาที่หน้านี้ให้นะคะ หนูก็จะเห็น site ที่หนูเคยทำไว้นะคะ หรือว่าใครที่ยังไม่ได้เคยทำ site นะคะ หนูก็สามารถเข้ามาในหน้านี้ได้เนาะ ทีนี้ต่อไปกรณีที่2ล่ะครูขา หนูหาตรงนี้ค่ะ หนูหาแล้วมันหาไม่เจอ เลื่อนหายังไงก็หาไม่เจอ หนูจะไปที่ไหนได้นะคะ ถ้าเกิดว่าหนูเลื่อนหาแล้วหนูหาไม่เจอ ให้หนูมาที่ Drive ค่ะ จึ๊บ นี่มาที่ Drive Drive จะเป็นตัวเก็บทุกอย่างเอาไว้ให้เรานะคะ คล้ายๆ Flash Drive เพียงแต่ว่าตรงนี้มันเป็นในส่วนของออนไลน์เฉยๆเนาะอ่ะ คราวนี้แป๊บหนึ่งนะ หนูมาดูค่ะ ไปที่คำว่าใหม่นะคะ ไปที่คำว่าใหม่ปุ๊บ นี่ เราจะเข้าไปที่ใน site แล้วนะคะ ไปที่คำว่าใหม่ปั๊บ จากนั้นหนูเลื่อนมาตรงเพิ่มเติมนะคะ ข้างล่างสุดเลย ปุ๊บ ในกรณีนี้นะคะครูจะแจ้งไว้ ในกรณีนี้นะคะพวก Google Form พวก Google Slide พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าหนูหาไม่เจอ หนูก็สามารถใช้วิธีการนี้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ในส่วนของ Google Site ค่ะ ให้หนูมาที่เพิ่มเติม จากนั้นให้หนูไปที่คำว่า Google Site นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ เรียบร้อย นี่คือวิธีการนะคะ เข้าสู่ระบบโดยใช้ Google นะคะ อีเมลของ Google เราจะเข้าสู่ระบบGoogle Site นะคะ นี่คือวิธีการ มี 2 วิธีค่ะ มี 2 วิธีครูขาทำไมมันเข้ามาตรงหน้านี้ มันไม่เห็นเข้าหน้าแรกเหมือนตอนแรกเลย หนูย้อนกลับมาตรงด้านนี้นะคะ หนูคลิกเข้าไปค่ะ มันจะกลับไปที่หน้าแรกให้ คราวนี้หนูก็ไปเลือกดูได้เลยว่าหนูจะเลือกใช้ตรงไหนนะคะ หรือว่าหนูจะเข้าไปสู่เว็บอันไหนตัวไหนที่หนูใช้อยู่นะคะค่ะ นี่คือวิธีการนะคะ เข้าสู่ระบบเด็กๆก็สามารถที่จะไปทบทวนแล้วก็ลองศึกษาในคลิปนี้ดูได้นะคะค่ะ